หม้อแม่จูนยั่วๆจ้า โห หม้อแม่จูนมาแล้วจ้า เขามีวิธีการอุ่นให้แบบนี้เลยนะคะ ใครคิดจะสั่งมาทานเนี่ย เขามีวิธีอุ่นต้องดูด้วยนะทุกคน มา อุ่นแล้ว พร้อมเทใส่หม้อ เขากินกันไปทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วนะคะ หญิงเพิ่งจะได้ทานหม้อแม่จูน วันนี้ได้ปลากายหม้อแม่จูนมาค่ะ คือชิ้นใหญ่มาก เป็นแบบปลากายชิ้นแบบ ดู ทุกคน ชิ้นใหญ่มากค่ะ นี่จะเอาให้ดูว่า ชิ้นเขาใหญ่มากๆอ่ะ แบบใหญ่มาก เราได้มาเยอะมาก หนึ่งชิ้น สองชิ้น สามชิ้น สี่ชิ้น ห้าชิ้น หกชิ้น เจ็ดชิ้น ได้มาแปดชิ้น โห มา เดี๋ยวหญิงจะพาชิม เริ่มเลยไหม เริ่มเลยไหม หญิงอยากเล็งจะกินตั้งแต่แกงไก่ละ หอม หอมทั่วบ้านมาก คือเห็นได้จาก น่ะ เห็นได้จากน้ำแกงเขาความข้นน่ะ ดูดิ หืม เข้มข้นมากค่ะ ถึงเครื่อง รสชาติดีเลย แต่เผ็ด เผ็ดเลยล่ะ หญิงเตรียมขนมจีนไว้ละ อุ๊ย ลืมโรย โรยก่อน อุ่นแล้วลืมโรย ใบโหระพาค่ะ หืม คือ กินได้ห้าหกคนเลยอะ หม้อเนี้ย ใหญ่มาก มันเหมือนดูไม่ใหญ่นะคะ จริงของจริงๆเนี่ยใหญ่มาก แล้วคือแบบ ดูสิ สีสันความเข้มข้นของเขานี่คือแบบ ดี มา ทานกับขนมจีนนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ หม้อแม่จูนหม้อนี้ เจ็ดใบแดงมีทอนนะคะ รวมส่งอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า วันนะ สำหรับของหญิงถึงจะได้ของได้มาแล้วรีบฟิตไว้ คือหญิงจะได้ช่วงเย็นของวันที่ได้รับของก็จะเอาเข้าช่องฟิตไว้แล้วก็เพิ่งจะได้กินวันนี้ ก็วิธีอุ่นเขาก็จะมีให้อยู่ที่ข้างที่หญิงบอก ข้างกล่องทุกคนจะต้องอ่านให้ดีนะคะ เพื่อความอร่อย อุ่นจะได้ถูกวิธีและเพื่อความอร่อยที่ถูกต้องมา เริ่มเลย หืม ฉันอยากอวดอ่ะ ดูสิ ชิ้นใหญ่ๆแบบเนี้ย ปลากายแม่จูนอะมา เด้งมาก โห อื้อหือ มะเขือเลยค่ะ อร่อย เข้มข้น ไม่ผิดหวัง ในปริมาณเท่านี้ ความอร่อยระดับนี้ ถือว่าโอเคเลยค่ะ คือตอนแรกอะ ก็แอบแบบว่า อุ๊ย สั่งมาแล้วมันความอร่อยมันจะยังแบบ ความอร่อยมันจะยังแบบ อยู่กับเราหรือเปล่า ยังอร่อยอยู่ค่ะ อื้อฮือ ปลากายคือปลากายจริงๆอะ เนื้อปลากายเด้งๆอะ โอเค ดูมะเขือสิ มะเขือก็มาแบบเนี้ย เนี่ย แบบนี้เลย จะกินกับข้าวสวยหรือขนมจีนได้หมดเลยนะคะ อร่อย รสชาติกำลังดีแต่อ่า ความเผ็ดอะ มันเป็นเผ็ดในระดับที่เผ็ด แต่ไม่ได้เผ็ดมากเวอร์ แต่ก็เผ็ด <chuckles> อื้อฮือ ต้องมีหม้อแม่จูนหม้อหม้อต่อไปแน่นอน หญิงอยากลองเนื้อออสอยู่นะ หม้อแม่จูนเนื้อออสเนี่ย อืม เนี่ยจ้า มะเขือเอยปลากายเอยชิ้นไม่ใช่เล็กๆ ชิ้นหนาๆอย่างนี้เลยนะ เออ อืม อืม ราดน้ำเลยค่ะ แล้วน้ำเขาข้นๆน่ะ ข้นมาก ข้นแบบ อืม อันนี้จะเรียกว่าเมนูแกงแดงปลากายนะคะ ตอนแรกเห็นเขารีวิวกันอะหญิงก็มองว่าโอ๊ยก็ชิ้นใหญ่ ก็ชิ้นใหญ่ แต่มาเจอจริงๆ ใหญ่ ใหญ่เลย อืม นี่ ชิ้นเท่านี้ มือ นี่ จะเท่าหน้าหญิงอยู่แล้วนะ ดูสิ ใหญ่มาก อืม แทรกเครื่องแกงอยู่ข้างในแบบนี้เลย ถึงพริกถึงขิง ซดกันดีๆนะคะ ผ้าสำลักไม่ได้นะคะ เห็นความข้นใกล้ๆมากๆเลยดูดิ ดู เนี่ย น้ำเขา มะเขือก็ มาแบบชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะ ถือว่าไม่ผิดหวัง ขอตัวไปกินต่อก่อนนะคะ